ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
นั้นเนาะ เนี่ยเดี๋ยวทุกคน เวลาดูกระจกอะชอบแบบดึงอย่างเงี้ยเราอยากได้อย่างนั้นเลยอะ
อืม ร้อยใหม่ไหมล่ะ
อุ๊ย
โจทย์ของเราอ่ะมันมาทางนี้แล้วมันจบไงโชคดีแล้วพี่โชคดีของพี่ละสาธุสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เออ
TrueTrustTalk ค่ะ วันนี้มาพบกับหมอตูนนิชนันท์ศรีปรัชญากุลค่ะรายการนี้นะคะหมอก็จะเน้นการให้ความรู้ทางด้านความงามนะคะที่อยากจะแบบสวยขึ้นอยากจะหล่อขึ้นอยากจะดูดีขึ้นก็ติดตามเอาไว้เลยนะคะและนอกจากความงามเราก็ยังมีความเมาท์มอยนิดๆหน่อยๆแถมไปด้วยวันนี้นะคะเป็น อี พี แรกก็ต้องไม่พลาดเลยหมอจะต้องเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะและนี่คือน้องพลอยค่ะเย้ ก่อนอื่นค่ะยังประดับไมค์ก่อน
สวัสดี อ้าว อ๋อใส่ไมค์ก่อน
ทีนี้เรามาคุยก่อนว่าวันนี้น้องพลอยอ่ะมาที่
ค่ะ
Truetrust Clinic เพราะว่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าจริงๆก็คือสวยมาก
อุ๊ยไม่ก็มาเสริมสวยแบบประจำอยู่แล้ว
อ่ะมาสวยๆเป็นประจำใช่ปะ
เอออยากแบบว่าหน้าชัดอะไรแบบนี้แล้วก็อายุก็ขึ้นเรื่อยๆเห็นหน้าเด็กแบบนี้แต่ว่าก็สามสิบแล้วนะคะ
จริงหรอ
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
เออยัง
ไม่ตอนแรกอะคือไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากจะเติมหรืออะไรแต่เขาบอกว่าถ้ามันไม่ทำอะเดี๋ยวมันจะย่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้อง
อือหือ อ๋อ
ดูแลตัวเองบ้างพี่สาวสวยก็ต้องสวยตาม
สวยทันหรือเปล่า
อุ้ยกำลังกำลังตามไป
<laughs> กำลังทำไมเราต้องวิ่งแล้วนะอันเนี้ย
ค่ะต้องวิ่งละ
ทีนี้ปัญหาที่
ค่ะ
รู้สึกว่าเรามีคืออะไรบ้างก่อนดีกว่า
ก็น่าจะเป็นแบบร่องแก้มที่น่าจะแบบว่าเห็นชัดๆเพราะว่าเป็นคนยิ้มเยอะมันก็เลยจะแบบ
อือหือ อือหือ
เวลามันไม่ยิ้มมันก็จะมีร่องแก้ม
อ่าฮะ
แล้วก็กรอบหน้าไม่ชัด
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออมันก็อยากให้มันแบบ
แบบว่าอยากให้ตรงนี้มันชัดๆหน่อย
ใช่อยากให้มันขึ้นมาหน้าเรียวขึ้น
หน้าใหญ่ได้ไหม
ทำไมอะ
เราต้องอธิบายก่อนว่าเวลาทำกรอบหน้ามีสองสองแบบหนึ่งก็คือทำให้มันรัดเข้าไปขอบของกระดูกเราอย่างที่สองคือสร้างขอบออกมา
อืม อืม
เอ้า
โอเค อืม
ก็คือว่ามันมีสองแบบใช่ป่ะอย่างที่บอกว่ามีแบบทำให้กรอบหน้ามันชัดขึ้นมาก็คือมีการฉีดพวกสารเติมเต็มเข้าไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในพวกของกลุ่มของสารเติมเต็มฟิลเลอร์หรือว่าจะเป็นใน biostimulator บางตัวก็คือ ฉันเหม็นหรือเปล่า อ่ะสารเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์หรือ biostimulator อะไรแบบนี้ก็คือสามารถแบบเลือกใช้ได้คือสร้างให้มีกรอบเคยเห็นป่ะบางคนแบบว่าไม่มีก็คือสร้างให้มันเป็น jawline ขึ้นมา
อ๋อเข้าใจ
แต่ว่าในกล้องอ่ะมันก็อาจจะดูมีเหมือนเหมือนเป็นขอบกระดูกปลอมก็จะดูหน้า นิดนึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะ หรือขอบเรานั่นแหละแต่ว่าเอาให้มันรัดขึ้นนะชอบแบบ
อยากให้มันรัดขึ้นอ่ะ
หน้าเล็กหรือหน้าใหญ่
อยากให้มันหน้าเล็ก
โอเคอยากให้มันหน้าเล็ก
คือเวลาดูกระจกอะชอบแบบดึงอย่างเงี้ยเราอยากได้อย่างนั้นเลยอะ
อืม ร้อยใหม่ไหมล่ะ
อุ๊ยฉันเออคิดคิดอยู่เหมือนกันไม่เคยทำเหมือนกันแต่ชอบแบบอย่างเงี้ยถ้ามันนั่งอย่างนี้น่าจะดีเนาะเราก็ดูกระจกตัวเองเราก็จะแบบ
คือถ้าเกิดว่ารัดเบอร์นั้นนะเอาพูดตามตรงมันต้องมันต้องแบบมีอะไรที่ยกขึ้นไปใช่ป่ะก็คือมือน้องพลอยก็เหมือนไหมนี่แหละที่แบบดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออสวย
อ่า เออใช่อยากได้อย่างนั้นน่ะ
เอ อ
อ๋อมันคือร้อยไหมเหรอ
กล้าป่ะวะ
อุ้ยวันนี้ลองเลยไหม
ต้องพูดก่อนว่าแต่ละอย่างที่ใช้ในการรัดกรอบหน้าเนี่ยมันก็มีหลายอย่างใช่ปะก็คืออันนี้วิชาการไปด้วยได้ปะได้เนาะ
ได้ได้ชอบฟัง
<laughs> ก็คือว่ามันก็จะมีทั้งเครื่องกลุ่มเครื่องก็จะเป็น Thermage Ulthera แบบที่เคยทำอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นการทำ Botox Lift ก็คือทำให้ขอบตรงนี้มันรัดขึ้น
อืม
อ่ะอย่างสุดท้ายก็คือร้อยไหมที่น้องพลอยยังไม่เคยทำเลยร้อยไหมเนี่ยมันดีกว่าอย่างอื่นยังไงแล้วมันด้อยกว่ายังไงข้อดีก่อนละกันมันยกได้เยอะที่สุดเนื่องจากว่ามันใช้แรงทั้งตัวเส้นไหมดึงขึ้นและใช้การกระตุ้นคอลลาเจนของตัวเส้นไหมด้วย
อืม อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นมันใช้สองแรงอย่างที่สองก็คือว่ามันเก็บรัดได้มากที่สุดเลยเพราะมันมีความยกขึ้นไปเหมือนมือดึงเหมือนอารมณ์แบบว่าใกล้ๆจะศัลยกรรมแต่เราไม่ได้ตัดหนังทิ้งไป อ่าประมาณนั้นอ่าซึ่งจะทำให้ขอบหน้าดูรัดมากที่สุดในบรรดาทุกๆอย่างที่พูดมาแต่ว่าจะไม่ได้ในเรื่องของความแน่นคือความแน่นของพวกเครื่องอ่ะมันจะยิงทางหน้าใช่ปะทีนี้พอมันยิงทางหน้ามันก็จะมีความกระตุ้นคอลลาเจนได้ทางหน้ามากกว่ามันก็จะมีความแน่นที่เยอะกว่า
อ๋ออืม อืม อืม
ทีนี้น้องพลอยอ่ะเคยทำพวก Thermage Ulthera มาแบบ มาประจำทุกปีทุกหกเดือนอยู่แล้วอะ
อืม
เรื่องความแน่นก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดใจลองทำร้อยไหมดูอะถามว่าปังไหมก็คิดว่าปังแล้วหน้าก็จะเล็กมากด้วย
อืม อ๋อ
แต่ข้อเสียคือว่ามันจะต้องมีระยะพักหน้า ไม่เหมือนพวกเครื่อง
อุ้ย เหรอ
อืมเครื่องอะมันก็แค่บวมนิดหน่อยใช่ปะไม่ได้แบบว่าบวมเยอะแต่ว่าใหม่ไม่มีโอกาสเอามีพูดว่ามีโอกาสละกันบางคนไม่บวมบางคนก็บวมถ้าบางคนบวมเยอะอะเราไปถ่ายงานหรือว่ามีงานใหญ่อะมันก็อาจจะไม่ได้
อืม อืม เหรอ
แล้วน้องพลอยเป็นคนใช้หน้าไง
อ๋อต้องเลือกเนาะพรุ่งนี้มีงานนะสิ อีกแล้วมาไม่เคยได้ทำเลยอ่ะ
เออมามามาไม่เคยไม่เคยแบบว่างเลยมีงานตลอด
เออมีงานตลอด
อืมแต่ว่าน้องพลอยเพิ่งทำ Thermage ไปเมื่อต้นปีปะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นวันนี้ลองเป็น Ulthera ไหมไม่ใช่ลองแหละเหมือนเราสลับกันไง
อ๋อ อ๋อได้
เพราะว่าจริงๆแล้วอะ fat อะไม่ได้เป็นคนมีเยอะอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะมีปัญหาเวลาที่ยิ้มแล้วหน้ามันเปรี้ยนออกมาใช่ไหมลองยิ้มสิ
อืม
ปิ้นน้อยลงเยอะแล้วนะ
จริงเหรอแต่อยากให้มันอยากคืออยากให้มันแบบเออกระชับลุกแบบเออตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเปิดนี้ให้ดูดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่
อะไรอ่ะมีรูป before after เหรอ
ไม่ใช่หลัวค่ะของสามี
อันนี้คืออะไรเรามาโซนแบบว่าอวดหลวดได้ด้วยเหรอ
ล่าสุด ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือว่าแบบให้ขอบมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอันเนี้ยข้างที่ยิงอันเนี้ยข้างที่ไม่ยิงไงก็เห็นป่ะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นขอบชาร์จ
อ๋อ อืม อืม อ๋อเข้าใจ
แต่ว่าก็คือยิงเน้นหน่อยนะความเจ็บมันก็อาจจะมีเหมือนกัน
อืม อ
อืม
ื ม
ลองได้
ได้
แต่ว่าต้องอดทนแค่นั้นเอง
อดทนได้เสมอ
ใช่มันก็จะแบบว่าเหมือนเหมือนแม็กเข้าไปตรงเนี้ยคือวันเนี้ยคิดว่าจะทำแบบ
อ๋อ
Ulthera ดีกว่า
อ่าได้
เนื่องจากว่าแบบ ให้มันมีความแน่นความรัดเข้าไปขอบหน้ามันจะดูแบบชัด
ได้
สวยอืม
ได้
ส่วนร่องแก้มขอพิจารณาก่อน
เออยังไงดีอ่ะ
ร่องแก้มต้องบอกว่าน่าจะต้องมีฟิลเลอร์แหละเพราะว่าเรานัดกันหลายรอบแล้วไม่มีเวลาใช่ปะ
อ่าใช่
อืมทีนี้ถ้าเกิดว่าเติมฟิลเลอร์เข้าไปที่ร่องแก้มเนี่ย สำหรับหน้าต้องพูดว่าสำหรับหน้าหน้าดาราหน้าคนใช้กล้องแล้วกันแบบว่าทุกคนที่ใช้กล้องหรือว่าคนที่ชอบถ่ายงานแบบเนี้ยคือต้องเติมเต็มไม่ได้นะ
เออ อ๋อ
คือได้แค่ได้แค่ดีขึ้น
อืม
ถ้าเต็มปุ๊บมันจะกลายเป็นอ้วน
อ่ามันจะบันที่หน้ากล้องใช่ไหม
ใช่เวลาที่น้องพลอยยิ้มอะนึกออกปะเหมือนเวลายิ้มแล้วก็จะมีความเอาไปเก็บตรงตรงไหนสักที่หนึ่งซึ่งถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีที่แบบให้มันมี
อืม
ช่องให้แฟตเราไปรวมกันเลย
อืม
มันก็จะทำให้ล้น
อ๋อเข้าใจ
เคยเห็นคนหน้าล้นล้นในกล้องใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออจริงๆตัวจริงเขาอาจจะไม่ได้ดูล้นหรอกแต่พออยู่ในกล้องปุ๊บมันก็ดูแบบ
อ๋อเพราะว่ากล้องมันก็จะแบบมันทำให้หน้ามันดูแบบ
ด้วยใช่แล้วเวลาอยู่ในกล้องเราก็ไม่มีทางทำหน้าบึ้งตึงตลอดใช่ป่ะเราก็ต้องยิ้มใช่เราก็ต้องยิ้มต้องใครจะดูหน้าเราแบบ
บวมขึ้นใช่ไหม แล้วก็ต้องยิ้มต้องคุย อ่า
ก็ไม่ได้ใช่ป่ะก็ต้องยิ้มอืม
อืม อืม
จริงๆแอบมีใต้ตาด้วยแหละ
ใช่อยากให้มันแบบทุกอย่างมันแบบฟูอ่ะได้ไหม
ไหนไหนลองถอดแว่นได้ไหมถอดแว่นแว่นหลอกเลยนะจะบอกให้แว่นหลอก
ว้า ยจับได้หมดแล้วคืออยากให้หน้าครั้งเนี้ยมันแบบมันเป๊ะที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
เออ ขอกระจกได้ไหมอ่ะตรงเนี้ยมัน drop ลงไปนิดนึง
หรอ
คือกระดูกกระดูกมัน drop ลงไปหน่อยอ่ะมันเลยทำให้หน้ามันตก
อ๋อใช่ รู้สึกว่ามันไม่เท่ากัน
เหมือนถ้าน้องพลอยรู้สึกว่าแก้มตรงนี้มันจะดูห้อยลงแบบนี้นิดนึง
อืม
เพราะว่ากระดูกตรงนี้มัน drop ลงแต่มันเป็นมันเป็นปัญหาของคนที่กระดูกเล็กอยู่แล้วมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ตามมาคือคนที่กระดูกกลางแบบนี้
อืม
<laughs> ก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าหน้าแบบกลางไงอันนี้ก็แบบกระดูกเล็กหน้าเล็กมันก็จะเป็นคลานมาค่ะอ๋อไม่ใช่เนี่ยน้องพลอยจะถือค่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันหายไปแล้วสมมติว่าถ้าเราตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บฟึบมันก็จะดูขึ้นมา
อืม อืม อื
คืออาจจะต้องฉีดฟิลเลอร์ลิปตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ร่องแก้มอีก
ม อืม เนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันมีเลยอะให้มันแบบตึง
ไม่ได้
ทำไมอะ
มันไม่ได้จริงๆลองก็ได้อ่ะพูดอ่ะลองไหมล่ะ
จริงเหรอไม่ได้จริงเหรอ ลองยังไงอะ
ก็ลองฉีดให้มันเต็มไป
อุ้ยมัน มันจะมันจะแปลกไหมอะ
ก็นิดนึง
จริงเหรอ
สำหรับคนที่ใช้หน้าหน้ากล้องถ้าเป็นตัวจริงอาจจะไม่แปลก
ถ้าถ้าเราแบบว่าเขาร้อยใหม่มันมันจะหายไหมมันจะแบบ
ร้อยหมายมันจะเป็นแบบนี้ก็นะ
เนี่ย
ชึบ
เนี่ยร่องแก้มมันก็จะหายไป
ก็ใช่ไงแต่ว่ามันร้อยไม่ได้ไงก็มีงาน
ร่องร่องแก้มไหม มันจะบวมปะพวกเนี้ยบวมมากไหม บวมสุดๆเลยเหรอ
บวมสิ
หรอ
ก็บวมไปก่อนละกันคนที่ไม่บวมก็มีแต่ว่าคนที่บวมมันก็เยอะกว่า
หรอ ว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าใช่ไหม
ก็วันหลังต้องมาวันที่ ไม่ได้ไปไหนอ่ะไม่มีงานใหญ่เอามาอย่างเงี้ยละกัน
แล้วมันบวมกี่วันนะ
เอาเป็นว่าถ้าใช้หน้าหน้ากล้องคงต้องมีสักสองอาทิตย์แต่ถ้าเกิดว่าใช้หน้ากล้องแต่ไม่ต้องสวยมากอย่างเช่นออกทริป
เอ้ ย อ่า
คิดว่าได้ไหมอ่ะไม่รู้ออกทริปได้ไหม
น่าน่าจะได้นะแล้วแล้วแล้วมันอยู่ได้นานไหมคะ
อยู่ได้นานไหมก็อยู่ได้นานค่ะพวกยกกระชับพวกเนี้ยโดยโดยเฉพาะอายุประมาณนี้มันก็จะอยู่หกเดือนถึงหนึ่งปี
ร้อย อืม ร้อยใหม่อ่ะอืม
บางคนนานกว่านั้นก็มีคือขึ้นอยู่กับว่าเราแบบใช้หน้าเยอะหรือใช้หน้าน้อยบางคนแบบว่าเป็นคนแบบสูบบุหรี่จัดอะไรเงี้ยคอลลาเจนมันไม่สร้างมันก็จะทำให้แบบมันหายไวหรือว่าชอบ
อ๋อ อืม อืม
activity ที่แบบว่ากระโดดกระโดดเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบหน้ามันตกลงมาไว
อื
อืม
ม
อยากอีกแล้วเหมือนตอนเลเซอร์กะก็อยากเหมือนกัน
จริง
กว่าจะหาเวลาได้หนึ่งปีมีครั้ง
หนึ่งปีมีครั้ง
อืมแต่มันหายไปเลยใช่ป่ะอันนี้
ใช่
อืม
มันดีขึ้นมากเนี่ยก้อนเนี้ยหายไปเลย
ก็บอกค่อยๆทำหมูค่ะวันนั้นยังไปดำน้ำต่อเลยยังจำได้อืม
ใช่จำได้แต่มันแต่มันแต่มันไม่ไหม้นะมันแบบหายไปเลยอะตรงเนี้ย
โชคดีแล้วพี่โชคดีของพี่ละสาธุ
นี่เห็นไหมถึงแม้ว่าเราจะออกแดดเขาเรียกอะไรทำกิจกรรมกลางแจ้งเราก็จะไม่ลืมที่จะมาเสริมสวย
ต้องยิ่งต้องเสริมเลยนะจริงๆแล้วอะใช่ป่ะเพราะว่าแดดมันทำลายคอลลาเจนไง
เออจริง ใช่แล้วเราก็แบบไปลุยไปอะไรหน้าพังหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม วันนี้มีเวลาให้ถึงสี่ทุ่มเลยใช่ป่ะที่คุยไว้
ยันเช้า
โอ้โหย
พูดเลยว่ายันเช้า
เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เวลาน่ะมีแต่ว่าอดทนได้หรือเปล่าก่อนหนึ่ง
เออ
ต้องถามน้องพลอยว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยชอบอะไรมากที่สุด
ชอบ Thermage กับ Ulthera นี่แหละ
คือแบบอยากให้มันกระชับกระชับใช่ป่ะ
เออคือมันเห็นผลตั้งแต่ทำครั้งแรกแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมันจะมี
อือหือ อืม
moment ที่แบบว่าผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนมันก็จะว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ก็สวย <laughs> แล้วก็จะเริ่มแบบเดี๋ยวเวลาอ๋อมันคือช่วงที่แบบไป Ulthera มาเริ่มสองสามเดือนที่แล้วคือมันจะมีความแบบเออวันนี้มันแบบมันฟูดีจังเลยสวยจัง
อ๋อ อ๋อ
แล้วนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าพอเวลาผ่านไปมันก็จะต้องกลับมาแบบทำซ้ำแล้วมันก็แบบ
อ่า เหมือนมีนาฬิกาหกเดือนปุ๊บทักมาเลยอะ
ใช่
ตอนแรกปกติก็จะแบบว่าพี่ตุ้นเดี๋ยวหนูจะมาแล้วก็แบบหายไป
อ๋อใช่ใช่ใช่
หายไป หายไปกับการงานมากมายใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนแบบเออมันเริ่มกลับมาแบบอันนั้นละเออต้องกลับมาดูตัวเอง
อืม แปลว่าหน้าไม่ไหวแล้วก็เลยต้องคิดถึง
คิดถึงอีกแล้ว
อืมใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น
เออ นั่นแหละชอบออเทอร์มาไอเออเทอร์มา
เออเดี๋ยวเขารวมกันแล้ว
เธอมากับออเทอร่า
เขารวมกันแล้ว
ชอบสอง ชอบสองอันนี้เออเพราะมันไม่ค่อยแบบมีไม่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 ได้มีรอยบวมเขาเรียกว่าอะไรอะรอยช้ำอะ
อ่า น่าจะ ไม่บวมเลยใช่ปะ
เออใช่ใช่มันไม่ค่อยช้ำไม่ค่อยบวม
แต่ว่าแต่ว่าพี่อะบวมนะเพิ่งยิงมาเนี่ยหน้าบวมอยู่เลยเป็นกระจุ
หรออืมอืมอืม
ใช่ แต่ว่าแป๊บเดียวอันนี้จะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังทำมันก็จะแบบยุบละมันจะไม่ได้บวมจนจนน่าเกลียดอะ
อืม อืมอืม
มันจะเจ็บไหมเจ็บหน้าไหมคะหลังจากทำปกติ
ไม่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 นะเจ็บตอนแค่ตอนทำเจ็บแค่ตอนทำเนี่ยแหละแบบไม่
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ พี่ยังเจ็บเลยอะอะไรอะโอ้โห
จริงหรอ ไม่รู้อะตอนหลังทำไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าตอนทำอะน้ำตาไหลอยู่
รู้สึกสวยอย่างเดียว
สวยอย่างเดียวสวยขึ้น
มี feel ว่าแบบฉันจะสวยแล้ว
ใช่จะสวยออกเป็นคนใหม่ เออ
ทีนี้อยากจะถามว่าทำไม อันนี้แบบถามสดเลยอะไม่มีสคริปต์อยากจะถามว่าทำไมถึงแบบติดใจพี่วะเออติดใจติดใจที่คลินิกนี้อ่ะประมาณนั้น
อ่าได้ เออ ไม่แค่ชอบว่าแบบเจ็บก็คือบอกว่าเจ็บ
อ่า
เออคือแค่แบบบางทีเราไปเราจะแบบเฮ้ยไม่เจ็บเลยค่ะแบบไอ้โปรแกรมนี้มันแบบยกกระชับมันสบายมากอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเจ็บแบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ตูนอะก็คือแบบจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันเจ็บนะคือสมมติว่าเราอยากทำมันเนี้ยแต่มันไม่เข้ากับหน้าเราอะก็จะบอกว่าไม่ต้องทำมันไม่เหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนแบบฟิลเลอร์แบบอย่าเติมเต็มนะเติมแค่นี้พอ่
ใช
อะไรแบบนี้
แล้วคือเป็นคนที่เข้าใจคนนักลองด้วยเออก็เลยรู้สึกว่าคุยง่าย
อื ม อ๋อแบบว่าเหมือนเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะให้เป็น
อ่าใช่
อ่าแล้วก็แบบว่าเป็นคนตรงแต่ไม่เกลียดไม่เกลียดกันใช่ปะ
เออ ไม่เกลียดไม่ใช่แต่ว่าเออ
เออ ไม่เป็นคนตรงก็คือเกลียดนะ
ไม่ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่
อ๋อประมาณนั้นอยู่
เออแต่ชอบคำที่เขาบอกว่าพี่ตูนตรงด้วยแหละเออใช่มันคือคำนั้นเลยอะแบบแบบอยากทำอะแต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอะไรที่มันเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราก็จะช่วยแบบ เออช่วยดูให้แต่ถ้าเราอยากทำมากๆก็จะแบบลองดูนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็คือก็ห้ามไม่ได้แล้วไงก็ห้ามแล้วอะแต่แบบ
เออ ใช่
ใจใจใจคนไข้ก็จะแบบ ก็อยากทำอ่ะ ไม่ได้หรออ่ะลองอ่ะ
เออ เออเราต้องลอง
ลองแต่ว่าก็จะบอกว่าก็จะเป็นแบบนี้นะโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็คือแก้ได้แต่มันก็เสียเวลาเนาะ
อ่า อืม อ่าอ่าใช่ใช่อะไรแบบนั้น
อะไรแบบนี้คือเราก็ต้องบอกบางคนก็อยากอ่ะมันอยากความอยากมันมาจากบ้านแล้วมัน ห้ามไม่ได้
เออ เออใช่
แต่ว่าจริงๆใจก็อยากจะลองร้อยไหมให้น้องพลอยเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าแบบ
เออจริง
เหมือนเหมือน โจทย์ของเราอ่ะมันมาทางนี้แล้วมันจบไง
เออแล้วแล้วมันบวมมากไหมหรือว่าเราลองไปเลยไหม
ไม่ได้พรุ่งนี้อีเวนต์ไม่ได้ถ้าเกิดอ่ะถ้าอีเวนต์ไม่ได้แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบว่าออกทริปอะได้
ไม่ได้จริงเหรอ อ๋อ
เพราะว่างานออกทริปอะ
เฮ้ย
ปกติจากความติดตามแล้วก็
อ๋อ
รู้อยู่แล้วว่าน้องพลอยก็หน้าสดไม่ได้สนอยู่แล้วว่าฉันจะต้องสวยตรงไหนแต่อีเวนต์บางที
เออ
เราก็ต้องไปแบบงามหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหมอะ
แสดงว่าต้องบวมมากๆเลยใช่ไหม
มันก็อาจจะไม่มากน้องพลอยแต่ว่าพอถ่ายรูปมันก็ไม่เป๊ะไงไม่เป๊ะเหมือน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 ปกติที่เราเป็นอะ
อืม มีมีภาพนะควรทำ before after ว่าแบบหลังทำมันบวมขนาดไหน อยากทำอ่ะไม่เคยทำอ่ะพี่ตู่
หาก่อน
โอ้แต่มันเจ็บไหมอ่ะ
อืมคนไข้ก็มักจะบอกว่ามันเจ็บไม่เท่า Ulthera นะเพราะ Ulthera มันเจ็บไม่เสร็จไงอันเนี้ยมันจะเจ็บน้อยเพราะว่ามันมียาชาพอมันฉีดยาชาปุ๊บมันก็จะไม่รู้สึกเจ็บ
จริงเหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะมันชาไง
เหรอโอเค
ชาเหมือนชาเหมือนน้องพลอยไปถอนฟันอะชาแบบปากเบี้ยวแบบมันมันชาแบบนั้นเลยอะมันก็ไม่รู้สึกแล้วแต่มันจะได้ยินเสียงกึกกักกึกกักอะไรแบบเนี้ยมันจะเสียวอะอืมอยากเมามากเลยอะแรกๆอะเขามาด้วยความแบบเขากลัวแบบ
อ๋อ โอเค เออเออเออ
Thermage เขาก็ไม่ทำเขาเคยทำมาแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาเจ็บเยอะมาก
มันมันเจ็บมาก
ร้องไห้แบบร้องขอชีวิต
เอ้ยใช่เอ้ยแต่ว่าอันนั้นมันเจ็บจริงนะมันเจ็บแบบน้ำตาไหลเลยอะ
เออ เออแล้วเขาก็บอกว่ายังไงเขาก็ไม่ทำแล้วก็บอกว่าหน้าเขาเหมาะกับ Thermage เขาบอกไม่ทำไม่ทำแบบ แล้วเขาก็แบบไม่ไม่เอาลอง Ulthera เบาๆก่อนอ่ะพอพอเริ่มเปิดใจก็เริ่มแบบเริ่ม Thermage วันนี้ไม่คิดเลยว่าจะมาถึงร้อยไหมพูดจริง
เอ้ยอายุมากขึ้นแล้วก็ต้องแบบว่าเดินเออใจกล้านิดนึง
ใจกล้านิดนึง อันเนี้ยหลังร้อยทันทีก็จะบวมแบบนี้
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้น
งานอะไรอีเวนต์คืออะไร
ขึ้นเวทีพูดสปี
โอ้โห ไม่ได้
จริงเหรอไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ได้บวมขนาดนั้นนะ
นอก ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
เนี่ยเลยทุกคนนี่ไงอดแล้วเนี่ย
ไม่ได้คือไม่ได้คือต้องบอกก่อนว่านอกจากความบวมอ่ะมันจะมีความตึงด้วย เวลาพูดมันจะพูดรู้สึกว่ามันตึง
อ๋อ อืม
หรือว่ามันแบบว่าขยับปากยากหรือว่าปากไม่เป็นตามที่เราคิดบางทีเราเป็นเป็นคนที่อยู่หน้าเวทีเราต้องแบบว่าแสดงสีหน้าหรือว่าแสดงให้คนเข้าใจหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ปะจำได้วันที่สิบเก้าใช่ไหมที่ลงใน
อืม อืม
ไอ จี Story
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ
เออ ไม่ได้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 
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่คือเราก็ต้องเป็นห่วงนะคือเขาอ่ะก็คือเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วดันไปทำงานแล้วเขามาทำหน้ากับเราแล้วเขาจะออกไปเป็นแบบนั้นมันไม่ได้ไง คือรู้สึกเสียหายกับตัวเองมากว่าแบบไม่ได้
อ๋อ อ่าเดี๋ยวหาวันว่างมาใหม่
พูดไม่ได้พูดพูดพูดไม่แบบไม่โฟลว์ด้วย
แต่มันจะดีขึ้นหลังจากนั้นสองอาทิตย์
ใช่มันก็จะแบบจากหน้านี้เป็นหน้านี้อะจากหน้านี้เป็นหน้านี้อันนี้ยังบวมอยู่ด้วยอะ
อ๋อ อ๋อนี่คือเป็น
อันนี้ยังไม่ทำอันนี้ทำแล้ว
เฮ้ยมันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอเวอร์โอ้ยอยากทำมากจริง
ขนาดไหนแหละไม่เวอร์ จริงมันคือแบบเหมือนดึงหน้าแต่ว่า
ถ้าสมมติครั้งนี้ทำ Ulthera แล้วเราหาเวลามาครั้งหน้า
จะดีกว่าอ่ะอย่างนั้นนะก็คือดีที่สุดเพราะว่าเวลาที่เราทำเครื่องหลังร้อยไหมเครื่องมันก็จะทำลายไหมทิ้งเพราะว่ามันร้อนมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเราทำ
อ๋อ
Ulthera หรือทำเครื่องมาก่อนหน้ามันก็จะแน่นเวลาเราทำไหมไหมก็จะแบบว่ามีที่เกาะที่เกี่ยวสมมติว่าหน้าเราอ่ะไม่แน่นอย่างเช่นแบบอายุเยอะแบบไม่เคยทำอะไรเลยแบบ
อ่า
คิดสภาพแม่น้องพลอยก็คงไม่อ่ะอาจจะว่ายายละกัน
อ่า อ่าอ่าสมัยคุณยายเออ
ยายไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ ยายก็จะมีถ้าจับยายก็จะแบบมีความหลวมๆใช่ปะแล้วทีนี้เราเอานี้ไปเกี่ยวมันก็จะเกี่ยวไม่อยู่เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เกี่ยวแต่ถ้าหน้าเราแน่นมีแบบทำแบบเครื่องมาแล้วหน้ามันแน่นมันมีความ
อ๋อ อ่า อืม
firm เอานี้เกี่ยวมันก็จะเกี่ยวติด
อืม
มันทำให้อยู่นานขึ้นไม่งั้นเราก็ต้องมาร้อยบ่อยๆซึ่งก็ไม่อยากให้คนไข้เป็นแบบนั้น
อ๋อ อืม อืมก็คือต้องเริ่มมาจากตอนนี้
อืมแต่คน ถ้าเกิดว่าน้องพลอยอายุประมาณเนี้ยทำได้เลยไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้อง need ในเรื่องของการแบบทำยกกระชับมาก่อน
อืม
แต่ถ้าเกิดทำได้ก็ถ้าเรามี
อืม
beauty plan เพราะว่าเรา plan มาว่าชีวิตเนี้ยเราอยากจะทำนู่นทำนี้ทำนั้น
อืม
ก็คือต้องเครื่องก่อนแล้วค่อยมาร้อยไหม
อืม
ถึงจะสวยกว่า
อืม โอเค
ไม่ใช่มาแบบร้อยไหมก่อนแล้วมาทำเครื่องเดือนหน้าก็คือไหมก็คือหมดแล้วละลายอืม
อืมโอเค
ก็เลยบอกว่า วันนี้เราทำ Ulthera แล้วก็นั้นมาร้อยไหมวันหลังก็ได้เหมือนกัน ก็ส่วนมากก็จะแนะนำที่หนึ่งเดือนเพื่อให้แบบคอลลาเจนมันเริ่มสร้างก็จะได้ช่วยอันนี้ช่วยกันพอช่วยกันปุ๊บหน้ามันก็จะแบบดีมาก
อืม อืม อุ้ยจริงเหรอมีมากเลยเหรอ
วิมเอา ไม่หรอกเรื่องจริง
อุ้ยชอบ react เมื่อกี้อะมันดูแบบเป็นความหวังอะ
ทำไมอ่ะหน้าเดิมก็สวยอยู่แล้วงง
สวยไปอีกไงสวยไปอีก
โอเคโอเคสวยได้อีกเออคนสวยเขามีปัญหาอะไรกันเข้าใจปะจริงๆเป็นหมอลำบากใจมากเลยนะเวลาคนสวยๆมาทำเราก็จะแบบตรงไหนที่เขาจะให้เราแก้หรอ
เออ
เออแล้วทำเราจะสวยขึ้นใช่ไหมนะเออตรงไหนนะ
<laughs> ใช่สวยขึ้นค่ะ
ไม่เพราะว่าน้องพลอยเขามีโจทย์ว่าเขาจะต้องแบบสวยในกล้อง
เออใช่ค่ะในกล้อง
อืม ตัวจริงอ่ะจริงๆสวยแล้วนะตอนเนี้ยแต่เขาต้องสวยในกล้อง
นี่ เออ
สวยอีก
สวยอีกสวยอีก
สวยอีกเพราะว่าหน้าหน้าไซส์ดาราก็คือมีแค่นี้เท่านั้นเกิดมาเพื่อเป็นดารา
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณลองเอาฝ่ามือทาไปแล้วเกินนะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
เห็นปะ พอดีเลยเห็นปะ ทีนี้เรามาอยากมาคุยเรื่องอีกนิดนึงได้ไหม
อ่าได้
เมื่อกี้เห็นแอบถ่ายงานใช่ปะก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าอันนี้ส่วนตัว
อ่า อ่า
ว่าแบบใช้หน้าหน้ากล้องหรือว่าแบบถ่ายงานเนี้ยรอบเดียวผ่านผ่านเลยไหมมีไหม
อ่า ก็ ไม่ค่อยนะตอนหลังก็คือต้องพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นแหละก็จะมีถ่ายเทคหลายหลายหลายรอบ
หืม ก็รู้เรื่องนะรู้เรื่องกว่าพี่อีก
ไม่บางทีมันพูดแบบผิดบ้างหรือว่าเอ้ย energy มันไม่ได้มันเพิ่งตื่นนอนอะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบเวลาถ่ายท่องเที่ยวมันก็ต้องเหมือน ถ่ายตลอดเวลาแม้กระทั่งเราเพิ่งตื่นหรือเราแบบเหนื่อยแล้วเราก็ต้องอธิบายให้คนดูแบบได้เข้าใจเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะเบลอบ้างพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องถ่ายใหม่
อ่า ก็คือแบบว่าต่อให้ไปเที่ยวอะเราก็ต้องแบบ
อืม
เปิดกล้องมาเพื่อถ่าย
ใช่ใช่เราก็ต้องถ่ายทำ
ทั้งที่เราแบบไม่ไหวแล้ววันนั้นเหนื่อยมากก็คือต้องแบบ
มันยังมีเรื่องเล่าอีกไงเออมันก็ต้องเล่า
ใจอยากเล่าละแต่ว่าร่างกายแบบ
ใช่ มันไม่ไหวแล้วคือเราแบบไปอยู่สถานที่นั้นแล้วในในช่วงที่เราเหนื่อยมากๆแล้วแต่เราก็ต้องแบบเออเล่าเรื่องราวให้คนดูฟัง
เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยว feeling มันก็ไม่ได้อัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีอะไรเล่าให้คนดูอืม
ถูกป่ะแบบ มันจะไม่มีได้ด้วยเหรอ
คือมันอะอยากอยากจินตนาการว่าเราอะบินเครื่องบินแล้วเราบินตั้งแต่แบบห้าทุ่มไปถึงตอนเช้าอะก็ต้องเริ่มถ่ายทำแล้วถ้าเราเหนื่อยมากๆแต่เราก็ต้องเริ่มแบบถ่ายแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรวนๆที่แบบเมื่อคืนนอนนอนไม่ค่อยได้นอนเออเออเออเราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องถ่ายซ้ำถ่ายใหม่
อืม อ่าอ่า อ่าฮะ เออเออ แล้วคือแบบเราเช็คปุ๊บไม่รู้เรื่องปุ๊บถ่ายใหม่เลยปะ
ใช่ใช่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ไม่แต่มันรู้เรื่องตั้งแต่ตอนที่เราพูดในกล้องกันแล้วว่าเราพูดไม่รู้เรื่องแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเอาใหม่ดีกว่าเพื่อให้มันแบบกระชับมากขึ้นเหมือนหน้าที่กระชับนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห tie-in เก่งด้วยอ่ะแบรนด์เข้าได้นะคะน้อง tie-in เก่งมากเลยค่ะ
เอออะไรอย่างนั้น
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือแบบจริงแต่จริงๆรอบเดียวจบก็มีถูกปะ
ใช่ใช่รอบเรื่องก็ก็บ่อยก็คือถ่ายไปืเรื่อยๆแต่ว่าบางทีถ้ามันเป็นเรื่องราวที่มันค่อนข้างที่จะเข้มข้นต้องเป๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยพูดแบบพูดแบบผิดไม่ค่อยได้ไม่ใช่แบบถ้าเราพูดผิดคำอาจจะเปลี่ยนความหมายได้แล้วก็ต้องแบบเออคอเล็ก
อ ม อาจจะต้องแบบมี story ที่มันแบบเป็นอาจจะเป็นประวัติของเขาหรือใดๆแบบนี้
อ่าใช่ปีนู่นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เวลาไปแต่ละที่ก็ต้องศึกษาไปก่อน
ใช่ใช่
ว่าแบบเราจะอยากจะเล่าอะไรอยากจะถ่ายทอดตรงไหน
ใช่เราจะเล่าประเด็นใช่
อ๋อ
เพราะบางทีแบบบางสถานที่มันมีหลายหลายประเด็นที่มันน่าเล่าแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าประเด็นไหนคนอยากฟังมากที่สุดแล้วเราก็ต้องหยิบอันนั้นขึ้นมาแบบเป็นเมนเรื่องราว
อืมไม่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะมีสาระด้วยไม่ใช่เออไม่ใช่สวยอย่างเดียวมีสาระด้วยเออไม่งั้นแบบ
เออมีสาระด้วย เออ
follower ไม่เยอะขนาดนี้ถ้าเกิดสวยอย่างเดียวเพราะว่าเราเป็นสวยแล้วก็แบบมีคุณค่าเออ
เออ
เราไปทำหน้ากันนะจริงๆแล้ว
อ่ะได้
พร้อมยังคะ จัดเต็มวันนี้
พร้อมค่ะใช่เพราะว่า
ยันหว่าง
กันว่างให้ให้เวลาเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนเสร็จแล้วมาดูมาว่าจะบวมขนาดไหน
เออเดี๋ยวมาดูกัน
เอาจริงเหรอ
เออ
ไออยากให้ทุกคนรู้ไปเลยใช่ป่ะว่าทำแล้วเป็นยังไง
เอ้ยเดี๋ยวให้ after after ให้
อ่ะ after after
ให้ขึ้นภาพเออ
เออแต่เพราะว่าแบบหน้าไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะว่าจะถูกลบหน้ามาแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวขึ้นภาพ
แต่หมอหน้าเต็มนะเพราะว่าเพราะว่าสั่งแต่งว่าสู้วันนี้
อืม ชอบอ่ะแบบว่าแต่งหน้าเต็มมากวันนี้
เออ ใช่เพราะปกติจะมาแบบหน้าสด
อืม
ปาปาเราไปทำหน้ากันเถอะเนาะไป
ได้ค่ะมาดูกันว่าเป็นยังไง
ไปแล้วนะบ๊ายบาย ได้ไหมอ่ะ
ดีนะสนุกออกคุยเพลิน
ไม่คือเรื่องเมาส์ว่าพี่เก่งอยู่แล้ว หน้ามาจริงใช่ปะ
ๆน่ามาจริง
ถ่ายถ่าย before ยังอ่ะ
เขาแอบถ่ายเราด้วยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ เออ ถ่าย before กันดีกว่ามา